แอปเด็ด7ย่านสโตร์ตอนที่ 30 ครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาแนะนำแอปเหมือนกัน แต่จะมาแนะนำบริการซึ่งอยู่บนเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เวลาใครก็ตามเนี่ยจะตั้งชื่อ แบรนด์ของตัวเอง หรือจะตั้งชื่อผลิตภัณฑ์ของตัวเองขึ้นมา เราก็ต้องคำนึงว่าเอ๊ะ สมมุติว่าบริษัทเรานะฮะชื่อนี้นะ AAA เราก็ต้องไปเช็คก่อนว่าเฮ้ยเว็บไซต์เรามีเป็น aaa.com ได้ไหมใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่แค่เว็บไซต์อย่างเดียวดิใช่ไหมฮะทุกวันนี้เวลาเราจะใช้งานชื่อพวกนี้เนี่ยมันก็ต้องไปใช้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือบริการอื่นๆด้วย เช่น Facebook เพจมีชื่อนี้หรือยังมีคนใช้ชื่อนี้หรือยัง ใช่ไหมฮะ Twitter มีคนใช้ชื่อนี้หรือยัง YouTube มีคนใช้ชื่อนี้เนี่ยแล้วก็ยังมีบริการอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายว่ามีคนใช้ชื่อนี้หรือยังถ้าเป็นสมัยก่อนแค่โดเมนอย่างเดียวก็ยากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอินเทอร์เน็ตเรามีโดเมน .com ต่างๆเนี่ยบนโลกนี้มา 30-40 ปีแล้ว โดเมนดีๆชื่อสวยๆเนี่ยโดนจดไปหมดแล้ว สิ่งที่คนไทยรอดได้ก็คือ .in .th นะฮะยังพอเหลือรอดให้อยู่นะครับแต่ก็เหลือน้อยลงทุกทีเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากมากครับที่เราจะตั้งชื่ออะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งจะเป็นชื่อช่องชื่อรายการชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อบริษัทหรือชื่อเพจ ก็ตามแต่ เราอยากจะได้ชื่อที่มันใช้ได้กับทุกๆบริการเลยใช่ไหมฮะถ้าเราไปนั่งไล่เช็คทุกอันทีละอันเนี่ยจะปวดหัวมากยากมากๆผมก็เลยไปเจอมาจากเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับคุณเอิร์ธจิรัตน์นะครับเขาไปเช็คโดเมนอะไรไม่รู้แล้วเขาก็ไปเจออยู่เว็บหนึ่งมันสามารถไม่ได้แค่เช็ค domain name อย่างเดียวนะโดเมนเว็บไซต์อย่างเดียวมันสามารถเช็คได้ด้วยว่า ในชื่อเดียวกันนี้ Facebook ว่างไหม นะฮะ โดเมน dot อะไรว่างบ้างนะว่างบ้างอันไหนไม่ว่างอันไหนมีเจ้าของแล้วก็รู้ใช่ไหมครับแล้วก็พวกYouTube ว่างไหมนะ WordPress ว่างไหมโอ้โหทุกบริการน่ะมีบริการในนี้เยอะมาก Vimeo นะฮะ Twitter Tumblr Reddit Slack Meetup มีเยอะนะ แล้วก็ dot domain ทุกอย่างคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะตั้งชื่อขึ้นมาชื่อหนึ่งเราสามารถเช็คที่นี่ที่เดียวแล้วเรารู้เลยว่าชื่อนั้น มันเป็นชื่อที่ว่างสำหรับบริการที่เราต้องการใช้อยู่แล้วเราตามไปตั้งชื่อให้มันเป็นชื่อเดียวกันได้เลย ถือว่าสะดวกมากๆนี่คือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า namecheckr.com ครับสะกดคำว่า checker ก็สะกดแบบแสลงนิดนึงนะ checkr.com นะครับ namechecker.com เข้ามาปุ๊บง่ายๆเลยคุณคิดชื่ออะไรมาจากบ้านคุณก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าคุณอยากจะ search ดูอะไรเงี้ยว่ามีอะไรแล้วบ้างนะครับเอาแต่ผมลอง search ให้ดูผมพิมพ์คำว่า TechOffside <laughs> อันนี้เป็นชื่อของล้ำหน้าโชว์เองนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองเช็คดูว่า เรามีบริการไหนว่างบ้าง นี่มันจะขึ้นติ๊กถูกมาเลยนะครับว่าอันไหนว่างมาก โอ้โห Pinterest ยังว่างอยู่ Meetup ยังว่างอยู่นะฮะ Feedburner Foursquare GitHub นะฮะ About Me ยังได้อยู่นะฮะ Flickr ยังได้อยู่ <laughs> eBay ยังได้อยู่ ดีนะแปลกดีที่เหลือไม่ว่างแล้วนะฮะ .com ไม่ว่างผมจดเองนะฮะอาจารย์สุเดชจดให้ Facebook ก็ไม่ว่าง Twitter ก็ไม่ว่างนะครับ YouTube ก็ไม่ว่าง เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากนะครับ เข้ามาแล้วเช็คได้ทีเดียวได้ทุกช่องทางเลย นะฮะพอคุณหาชื่อนั้นเจอ คุณก็สามารถเอาชื่อนั้นไปใช้ในการใช้งานต่างๆ ได้นะครับ จะเอาไปทำเว็บ จะเอาไปทำเป็นชื่อบริษัทหรือชื่ออะไรก็ได้ มันก็จะสะดวกมากๆเลย ผมเชื่อว่ามีหลายคนมองหาบริการแบบนี้อยู่แต่นึกไม่ออกนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เวลาเราจะไป search หาใน Google เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตั้งคำถามว่าอะไรอะ เช็คทุกชื่อได้ที่ไหน <laughs> อะไรเงี้ย มันไม่รู้จะตั้งยังไงเหมือนกันนะ แต่วันนี้ผมมาบอกคุณแล้วครับ namechecker.com เว็บไซต์นี้ดีมาก ลองเข้าไปดูนะครับ
ล้ำหน้าโชว์